Ups. Jetzt hat Mama sing.
Das ist Selina.
Nein, Bär.
Bär.
Hast du eine Tomate?
Ja.
Mhm.
Oh. Äh, warte.
Warte.
Mama.
Warte. Da, Mama?
Oh ja, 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 ja.
<laughs> Ja, schau mal.
Ups.
Ups. ดูเด็กมันชอบอ้อนป๊าป๊า
Ups. Warte.
Warte, warte.
Kurz. Ups.
Ups, ups.
Ups.
<laughs> Ups, warte, ich muss wieder umstellen.
Nein.
Wer ist das?
Ähm. Ups. Äh, hä?
Aha, wer ist denn das?
Hat.
Franzi und Bastian.
Ja. Ups. Äh.
ดูลูกเซรีนะ
Mm-mm. Oh.
อืม
Oh.
โอ้โอ้
Oh. Oh.
ฮัลโหล
Warte. Ups. Ups. Jetzt hat's Pika.
อืมพี่แก้ม
Mhm, Bemika.
เพมิกา
Ups.
Und wer ist das?
C.
เซเซเซลีนา
Nein, C.
เซลีนาลูกเรียกชื่อตัวเองเซเซ
N.
Ja.
เรียกตัวเองเซเซ
Kurz. Oh, ups.
โอ้ โอ้
<laughs>
โอ้
Let's
โอ้ระวังจะตกนะลูก
guck, guck.
Ja. Ich kann nichts mehr sehen.
โอ้ง่วงนอนด้วย
Ups.
โอ้ง่วงนอนด้วยโอ้ย
Äh.
เซน่าง่วงนอนยังคะ
Jetzt.
หืมจะดูเองจะดูเอง
Hm.
เอ อ
Ah, warte mal, da wird nichts äh,
อย่าไปกดวิดีโอเดี๋ยวมันจะเอออย่าไปลบรูปของป๊าป๊า
gelöscht. So.
Mm-mm. Der Fisch.
แต่ฟิกชวด
Darf ich kurz?
แต่ฟิกครัช
Hm?
Ähm.
<laughs>
มีการบอกมาขอฉันดูแป๊บนึงว่ะ
Ups.
เซลีนา พี่แก้มเข้านอนแล้วค่ะพี่แก้ม ตอนนี้สามทุ่มค่ะสามทุ่มสองนาทีข้างนอกยังสว่างอยู่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปให้ดูสามทุ่มนะคะ อะไรเหรอ อะไรคะ
Warte.
โอเค
Guck.
Schnell.
Ja.
Ups.
Ups.
Nein.
ระวังจะตกลูกระวังจะตก
Ja.
เดี๋ยวไปดูข้างนอกไหมข้างนอกยังไม่มืดเลยสามทุ่มแล้ว ไปให้พี่ๆดูข้างนอกด้วยดีกว่าปะ อันนั้นอะไรลูก
Mama.
มาม่า
Ah ah.
ไหนดูซิไหนมาม่า โอ้ โอ้ ไหน โอ้ป๊าป๊าแอบถ่ายรูป
<laughs>
ป๊าป๊า
Ja.
Was hast du gemacht?
Ein Bild.
Ist von mir.
Ja.
So ไปดูข้างนอกดีกว่าลูกปะ
Nein.
อู้แม่จะไปพาพี่ๆไปดูข้างนอกดีกว่าสามทุ่มยังไม่มืดเลย <laughs> ป๊าป๊าน่ะแอบถ่ายรูป แม่อ้อ เต็มมือถือเลยนะเวลา เผลอๆนะชอบมานั่งแอบถ่ายรูปแม่อ้อ
So,
ไปเดี๋ยวแม่อ้อจะพาไปดูข้างนอกนะคะ
Genau.
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เมื่อกี้สองน่าจะประมาณสามนาทีสี่นาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะทุกคน <laughs> ดูค่ะ ตอนแม่ออกมาอยู่ที่นี่แรกๆนะตื่นเต้นมากเลย นอนไม่หลับเลยค่ะเพราะว่า <laughs> สามทุ่มแล้ว มันก็ยังสว่างอยู่เนาะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะสว่างไปเรื่อยๆ ถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ
Im Juni dann, ja.
อืมประมาณ ถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ ช่วงหน้าร้อนเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปก่อนนอนนะคะของตัวแสบนะคะ <laughs> คลิปนี้ไม่ได้ตัดนะคะต่ออย่างเดียวค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ